สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนันนิธิดาแล้วรายการ BenewsOnline กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าสำหรับ EP นี้เรามาอยู่กับ Deepal ก่อนค่ะ แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยคุ้นชินกับความเป็น Deepal พอสมควรไม่ว่าจะเป็นทั้งรุ่น L07 และ S07 เพราะเห็นเขาขับอยู่บนท้องถนนกันเกลื่อนเลยทีเดียว โอ้โห ก็มันได้รับความนิยมสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เป็นโปรโมชั่นเด็ดเลยนะสำหรับนัทที่รู้สึกว่าต้องมาที่งาน Motor Expo เนี่ยก็คือโปรโมชั่นของเจ้า S07 โปรโมชั่นนี้บอกเลยว่าเป็น 2 ต่อเลยนะคะข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับ Motor Expo ประจำปี 2024 เท่านั้น ต่อที่ 1 เนี่ยรับโปรโมชั่นเดิมค่ะ ก็คือฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนานสูงสุด 2 ปี ส่วนต่อที่ 2 รับข้อเสนอพิเศษใน Motor Expo 2024 ด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0%ค่ะ เมื่อดาวน์ 25%และผ่อนชำระนาน 60 เดือน นอกจากนั้นยังมีฟรีฟิล์มติดรถยนต์ 3M Ceramic Absolute Series ด้วยค่ะ ที่สำคัญรับเงินคืน 34,000 บาทหลังส่งมอบรถภายในวันที่ 31 ธันวาคม และสิทธิพิเศษ Big Surprise Deal ช่วยผ่อน 4 เดือนเดือนละ 25,000 บาท มูลค่ารวมกว่า 100,000 บาท ซึ่งระยะเวลาการจองก็จะตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนจนสิ้นสุดงานมหกรรม 10 ธันวาคมนั่นเอง โดยกำหนดการส่งมอบรถจะเกิดขึ้นภายในวันที่ 31 ธันวาคมปีนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งนี่เป็นเพียงแค่โปรโมชั่นของ S07 เท่านั้น ไม่นับรวมถึง L07 นะ แต่ที่เป็นไฮไลท์เด็ดจริง ๆ ที่ทาง Deepal ต้องการจะ present ให้ทุกคนได้เจอกันภายในงาน โอ้โห ที่แรกเลยกับ Deepal E07 ซึ่งเดี๋ยวนัทจะพาทุกคนไปเจอตามมาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นัทก็พาทุกคนมาอยู่กับไฮไลท์ของ Deepal E07 ตัวที่นัทสัญญาไว้ว่าจะพามาดู ต้องยอมรับเลยนะคะว่าได้รับความสนใจอย่างมาก ถ้าทุกคนสังเกตเห็นไม่ว่าจะมหกรรมไหนก็แล้วแต่นะคะ ฉางอานนี่จะมีมวลหมู่มหาประชาชนมาอยู่เยอะมากๆ การเข้าถึงตัวรถนั้นยากมาก แต่มันไม่น่าแปลกใจเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะคุณดูอย่าง E07 ตัวนี้นะคะ ที่เขาทำออกมา เอาง่ายๆ แค่ดีไซน์ก่อน ความยาวของเขา 5 เมตร กว้างอีก 2 เมตร นั่นหมายความว่าตัวนี้มีคอนเซปต์เป็นวิลล่าเคลื่อนที่ คิดดูว่าภายในมันจะต้องสบายขนาดไหน แต่ก่อนจะไปแตะภายในเรามาดูดีไซน์ด้านนอกกันค่ะ อย่างไฟหน้าของเขาที่ออกแบบเป็นสไตล์นะ สไตล์ Star Ring LED ค่ะ เส้นสายไฟด้านหน้าติดกันอย่างนี้เลย ปกติเราจะเจอกันที่ไฟท้ายใช่ปะอันนี้ไฟหน้า เฮ้ยมันสวยมากๆเลยนะ ไม่นับรวมกับล้อนะคะ ขนาด 21 นิ้วพร้อมฝาครอบ และนอกจากนั้นนะคะ ดูลักษณะการชนเซ็นเซอร์ต่างๆ เรดาร์กล้องมองรอบคัน ดังนั้นต่อให้คุณขับรถคันใหญ่ยังไงก็แล้วแต่ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ตัวนี้มองเห็นรอบคันอย่างแน่นอน นัดเคยขับมาแล้วค่ะ รถที่มีขนาดยาว 5 เมตรอ่ะ เอ้ย แต่เรามองกล้องได้รอบคันอย่างเงี้ยมันขับได้ง่ายขึ้นมากๆ แล้วตัวนี้นัดว่าไม่น่าเป็นห่วง ทีนี้ด้านหลังนะคะ จะมีความ slope ลงมาอย่างเงี้ยมีความคล้ายๆกับแฮชแบ็กมีความสปอร์ตไปอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกัน ข้างนอกยังเจ๋งขนาดนี้นัดขออนุญาตพาทุกคนไปชมข้างในค่ะ ที่เขาบอกว่าวิลล่าเคลื่อนที่จะสบายขนาดไหนตามนัดไปดูกัน ซึ่งในบูธของฉางอานนะคะ นอกจาก Deepal ที่นัดพาไปชมมาแล้ว เขายังมีรถอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือ Avatr 11 ตัวนี้นี่เองนะคะ ซึ่งเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยทั้งหมด 2 รุ่นย่อย ซึ่งก็คือ Standard Range และรุ่นที่อยู่ข้างๆนัดก็คือ Long Range นั่นเองนะคะ โดยความแตกต่างของเขาเนี่ยแทบจะนิดเดียวจริงๆ แค่ระยะทางการวิ่ง แล้วก็เทคโนโลยีบางอย่างที่อาจจะถูกลดทอนไปในรุ่นเริ่มต้น แต่ว่าสมรรถนะเนี่ยมาเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะคะ โดยเจ้าตัวนี้มาด้วยพละกำลังสูงสุดที่ 313 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดที่ 370 นิวตันเมตร ส่วนระยะการวิ่งสำหรับรุ่น Long Range เนี่ยจะวิ่งได้ไกลถึง 680 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งตามมาตรฐานของ NEDC นะคะ นอกจากนั้นขับเคลื่อนล้อหลังอะไรต่างๆ ก็เหมือนกัน ส่วนดีไซน์นะคะ ในส่วนของ body ภายนอกเนี่ย ดูแล้วจะมีลักษณะคล้ายๆกับ UFO style มีความเป็นแบบอวกาศเป็น Cyber Space เล็กๆ เอาง่ายๆว่าใครที่ชอบเทคโนโลยีที่ดูมีความล้ำสมัยนั้นว่าตัวนี้โคตรตอบโจทย์เพราะสำหรับนัดนัดชอบมากๆ ส่วนด้านข้างอีกหนึ่งความแตกต่างระหว่างรุ่นที่เป็น Long Range กับ Standard ตัว Long Range เนี่ยจะมาด้วยยางขนาด 22 นิ้ว แต่ถ้ารุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะแค่ 21 นิ้วเท่านั้น ส่วนต่อมาค่ะด้านข้าง ตัวประตูที่นัดอยากจะ present สักนิดหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นในรุ่นเริ่มต้นเนี่ย ตัวประตูเวลาที่เราปิดเนี่ยที่มันไม่สนิท ตัวนี้จะมีการดูดให้ อันนี้คือความต่าง แต่รุ่นที่เป็น Standard Range จะไม่มีนะคะ ทีนี้ไปดูด้านหลังกันสักนิดหนึ่ง และนี่ค่ะ ในส่วนของการดีไซน์ด้านหลังที่เขาบอกว่ามีลักษณะคล้ายๆกับเรือยอชต์เป็นเหมือน inspiration ทำให้มันคล้ายๆกับเรือยอชต์ซึ่งสวยมากๆ คุณดูสิ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังไม่ว่าจะเซ็นเซอร์ทุกอย่าง กล้อง เรดาร์ต่างๆ มีอยู่รอบคัน ดังนั้นเรื่องของเทคโนโลยีการขับขี่คุณไว้ใจเจ้า Avatr 11 นี้ได้เลย ระบบช่วยจอดต่างๆ นัดเชื่อว่าเป๊ะเป็นอย่างมาก มาดูในส่วนของฝาท้ายสักนิดนึงค่ะ เรื่องของความจุสามารถจุได้ในระดับที่เยอะพอสมควรเลยนะคะ ถือว่าไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ ทีนี้เราไปดูถึงดีไซน์ภายในกันสักเล็กน้อย interior จะเป็นยังไงตามมา โอ้โห ถ้าพูดถึงสำหรับนัดเลยนะ เอาตัวนี้ขอปิดเล่นสักนิดนึง แล้วดูลักษณะของการดูดประตูของเขา มี Welcome Seat ให้นะคะ ตัวนี้ก็จะปรับเบาะให้อัตโนมัติ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสไตล์ที่ชื่นชอบในความมินิมอล ปุ่มน้อยๆ ควบคุมทุกอย่างผ่านหน้าจอกลาง ฝั่งนี้ของคนขับมีหน้าจอให้ ของคนนั่งมีให้ ชอบความหรูหราโอ่อ่าภายใน และที่สำคัญตัวเบาะนั่งสอดรับกับสรีระและให้ความรู้สึกสปอร์ตอย่างมาก อย่างที่นั้นบอกถ้าใครที่เข้ามานั่งแล้วรู้สึกว่าชอบในความที่มีลักษณะคล้ายกับนั่งอยู่บนยานอวกาศ นั้นบอกเลยว่า Avatr 11 ตัวนี้โคตรจะตอบโจทย์เลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ กับบูธของฉางอานอย่างที่นัดได้พาไปไม่ว่าจะเป็นตระกูล Deepal เองก็ดี หรือว่าจะเป็นอวตารแล้ววันนี้ก็ขอลาไปด้วยด้านหลังนะคะกับน้องง่วงลูมินนั่นเองนะคะ ซึ่งนัทก็เคยพาไปเจอกันมาบ้างแล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเห็นนะ นัดขอแนะนำให้มานะคะ ที่มหกรรม Motor Expo 2024 นะคะ ที่จัดขึ้นตั้งแต่ 29 พฤศจิกายน ไปจนถึง 10 ธันวาคมนะคะ ก็มาได้เลยที่ Challenger Hall เมืองทองธานีนั่นเองนะคะ บูธของฉางอานเลย ซึ่งวันนี้นัดและรายการ BenewsOnline ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พี่ๆจ๋า แล้วไว้คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน กับน้องคนนี้ บ๊ายบายค่ะ